คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ก่อนจะมาว่ากัน เรื่องของวันนี้ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผม นอยรวมครับวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับผมแอดให้เด่น6รอง7ครับ3ตัว6 6 4กับ177ครับผม2ตัว6 2 6 4 6 6 7 1 7 2 7 7ครับผมผลปรากฏว่าพิเศษออก046กับ84ครับก็เข้าที่ตัว2ตัวเด่นนะครับผม446ครับ ปกติครับผม651กับ42ก็ได้แค่วิ่ง6นะครับผมวิ่ง6บนครับ วิ่ง6บนนะครับผม VIP ครับผม585กับ81อันนี้หลุดครับผมให้71เนาะออก81ก็ ทำได้แค่นี้ครับผมทำได้เพียง เจาะ2ตัวพิเศษครับ4664นะครับผมแล้วก็ ปกติได้แค่วิ่งรุดวิ่ง6ครับวิ่ง6บนเนาะ ทีนี้ก็มาว่ากันเรื่องของวันนี้ สำหรับวันนี้ครับนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่8ครับ มิถุนายน 2567ครับผม วันนี้ครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ครับวันนี้ได้เด่น6นะครับผม เด่น6รองเป็น9ครับผม เด่น6รอง9นะครับ เด่น3ตัว866ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้690ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวนะครับ2ตัวเด่น2ตัวรอง2ตัวกันนะครับผมมัน ก็จะมาจากการเอา3ตัวครับ866กับ690มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัวเด่น2ตัวรอง2ตัวกันครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น6รอง9ครับผมเด่น3ตัว866รอง3ตัว690ตัด2ตัวได้60ครับ2ตัวเด่น60นะครับผม62 62ก็มาจาก66ครับผม6 8สุดท้ายเลย69ครับผม ส่วนรองครับตัดหมดแล้วครับรองเหลือ90ตัวเดียวเลย ตัวกันวันนี้ไม่มีนะครับผมเพราะว่าตัดหมดแล้วครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่8มิถุนายน2567ครับผมวันนี้ได้เด่น6รอง9ครับเด่น3ตัว866รอง3ตัว690ครับผม เด่น6รอง9นะครับเด่น3ตัว866รอง3ตัว690ครับผม2ตัวเด่นครับ60 62 66 68 69 2ตัวรองเป็น90ครับ2ตัวเด่นครับ60 62 66 68 69 2ตัวรองเป็น90ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดก็เด่น6รอง9นะครับผมก็นำไปใช้ได้เลยครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะลงคลิปทุกวันครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ